ลงทุนศาสตร์ PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าขอบคุณสำหรับความกระแสตอบรับนะครับแล้วก็ความต้องการที่อยากจะให้ผมทำช่วงนี้ต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยวันอังคารเนี่ยผมจะกลับมาในช่วงธีมที่เป็นรายการประสบการณ์ของผมนะครับก็จะเล่าเรื่องการลงทุนต่างๆทางที่ประสบความสำเร็จและประสบความล้มเหลวนะครับโหต้องบอกว่า กระแสตอบรับดีมากนะครับมีคนคอมเมนต์ประมาณ150กว่าคนนะครับว่าอยากจะให้ทำต่อผมก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบดีจังนะครับที่ทุกคนเนี่ยมองว่าประสบการณ์ของผมเนี่ยสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ต่างๆได้ในชีวิตของเขานะครับในเชิงการลงทุนอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า โอเค ดีจังมันเป็นเรื่องที่ดีเนาะที่สิ่งที่เราเจอมาถึงแม้ว่ามันจะดีบ้างแย่บ้างเนี่ยจะไปให้อะไรกับคนอื่นนะครับก็พยายามจะทำให้ต่อเนื่องนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่รู้ว่าช่วงนี้มันจะไปเสร็จสิ้นเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์การลงทุนมากนักนะครับเพราะลงทุนมาแค่5ปีเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าวันหนึ่งมันไม่มีอะไรจะเล่าแล้วก็อาจจะต้องปิดช่วงไปแต่ช่วงนี้ก็ คิดว่าน่าจะเล่าได้ เป็นปีอะนะครับเพราะว่าอย่างน้อยสัก50ตัวเนี่ยน่าจะยังพอมีประสบการณ์อยู่ที่จะพอพูดได้นะครับก็อย่างน้อยก็ปีนึงนะครับเจอกันไปยาวๆนะครับวันนี้ต้องพูดผมตั้งใจว่าจะพูดสิ่งที่ประสบความสำเร็จสลับกับล้มเหลวนะครับดังนั้นเนี่ยเทปที่แล้วพูดถึง Beauty ที่เป็นหุ้นที่ น่าจะเรียกว่าประสบความสำเร็จที่สุดแม้ว่าจะมาจากดวงนะครับ วันนี้ก็จะขอพูดถึงการล้มเหลวที่ไม่ใช่เป็นการล้มเหลวมากที่สุดในเชิงของเปอร์เซ็นต์ขาดทุนนะครับไม่ใช่การล้มเหลวที่สุดในเชิงของเม็ดเงินที่ขาดทุนแต่เป็นความล้มเหลวที่เจ็บใจที่สุดในชีวิตนี้ที่เคยลงทุนมา หุ้นที่ทำให้ผมเจ็บใจที่สุดในการลงทุนนะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องของตัวผมเองนะหมายถึงว่ามันผมผิดเองอ่ะหุ้นไม่ได้ผิดใครไม่ได้ผิดหรอกนะครับผมผิดเองก็คือหุ้น Grand นะครับ Grand Asset นะครับก็เป็นธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขนาดเล็กนะครับแล้วก็จะเป็นหุ้นที่มีความผันผวนสูงมากนะครับมีความผันผวนสูงมากแล้วก็ราคาก็จะสวิงมากๆนะครับตอนนั้นเนี่ยผมเข้าตลาดได้สักประมาณเดือน หนึ่งเดือน2เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่นานเลยประสบการณ์น้อยมากนะครับตอนนั้นว่าประสบการณ์น้อยมากก็ ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้อะไรเลยครับก็เพิ่งเข้าตลาดหุ้นก็อ่านงบเป็นอะไรพอได้นะครับ ก็ตอนนั้นหุ้น GRAND เนี่ยจำได้ว่ามันราคามันต่ำบาทนะครับไม่กี่สตางค์อ่ะมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นเรื่อยๆขึ้นทุกวันขึ้นทุกวันนะครับจากราคาต่ำบาทเนี่ยขึ้นมาประมาณบาทขึ้นโอ้โหผมเห็นตั้งแต่ต่ำบาทเนอะขึ้นมา1บาท2บาทโอ้โหก็กำไรมหาศาลนะครับถ้าใครซื้อตั้งแต่ช่วงต้นๆนะผมก็เห็นแล้วนะครับผมเห็นใน Facebook เพราะว่ามีเพื่อนผมคนนึงเนี่ยที่ก็ สนิทกันประมาณนึงนะครับก็จะมาโพสต์ทุกวันว่า เขาได้กำไรจากหุ้นตัวนี้เยอะแยะเลยนะอะไรเงี้ยโหซื้อมาแล้วก็จะลงรูปนะครับตอนนั้นเพื่อนคนนี้ก็จะเล่น GRAND นะครับเล่น ABC นะครับใครยังจำยุค ABC ได้นะครับเขาก็จะโพสต์ทุกวันโหกำไรมีความสุขมากผมก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นเราอยากเป็น VI เนอะเราก็ไม่เอาไม่ซื้อหรอกนะครับเป็นหุ้นที่แบบเรารู้สึกว่าพื้นฐานไม่เห็นดีเลยอันนี้มุมมองผมนะพื้นฐานเขาอาจจะดีก็ได้แต่ผมอาจจะโง่เองนะครับแต่ผมรู้สึกว่าพื้นฐานไม่ดีอ่ะผมก็ไม่ซื้อนะครับก็ดูอีกไงทุกวันอ่ะมันก็กล่อมประสาทผมทุกวันนะครับ ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยผมไปเข้ากลุ่มหุ้นกลุ่มนึงใน Facebook นะครับก็เป็นกลุ่มหุ้นของอาจารย์นักลงทุนคนนึงซึ่ง ก็ไม่ได้ดังเท่าไหร่มั้งนะหมายถึงว่าพูดชื่อไปคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักคือหมายถึงว่าสายกราฟสายเล่นหุ้นตัวเล็กๆพวกนี้ก็อาจจะรู้จักบ้างนะครับแต่คนโดยทั่วไปอ่ะก็น่าจะไม่รู้จักนะครับหมายถึงว่าก็ไม่ได้มีชื่อเสียงมากมายอะไรนักในเชิงแวดวงนักลงทุนนะครับแต่ก็อยู่ในกลุ่มหุ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ เห็นทุกวันครับเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยก็เอาหุ้นมาจากกลุ่มนี้นี่แหละนะครับแล้วเขาก็จะเชียร์หุ้น GRAND ทุกวันเลยนะครับหุ้นก็ขึ้นเขาก็เชียร์โอ้โหให้เป้าเท่านู้นเท่านี้นะครับผมจำได้ว่าเขาให้เป้า3บาทอะตั้งแต่ราคาหุ้นมันต่ำบาทนะครับเพราะว่าไตรมาสนั้นนะมันจะมีโอนโรงแรมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะเป็น asset ก้อนใหญ่มากนะครับแล้วจะทำให้กำไรมันโอ้โหโดดอย่างมหาศาลเลยแล้วเขาก็คิด PE คิดอะไรให้ดูนะโอ้โหมันก็แบบก็ดูดีจริงอะครับแต่มันก็เป็นกำไรไตรมาสเดียวเนอะเพราะมันโอนไตรมาสเดียวนะครับ ผมก็อดทนกับกิเลสตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ก็เฝ้ามองราคาหุ้นขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็คิดว่าแบบเอ๊ะถ้าตอนนั้นเราลงทุนตั้งแต่มันต่ำบาทเนอะเชื่ออาจารย์คนนี้ไปเราก็น่าจะรวยไปนานแล้วอะไรเงี้ยก็สุดท้ายก็ทนไม่ไหวครับพ่ายแพ้ให้กับจิตใจตัวเองนะครับก็ตัดสินใจซื้อหุ้นนี้ไปในราคาประมาณ 2.5 บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็โอ้โหตอนนั้นเพื่อนก็แบบโอ้ซื้อเลยเนี่ยเพื่อนคุยด้วยนะเพื่อนมาคุยด้วยเอ้ยซื้อเลยเนี่ยโหแบบดีมากนะครับขึ้นโหเขากำไรแบบหลายแสนแล้วอะไรเงี้ยซื้อเลยใช้แบบเงินนิดเดียวแล้วก็ก็ซื้อหน่อยละกันแต่ก็ไม่ได้ซื้อเยอะนะครับก็ซื้อประมาณสัก 5-10% ของพอร์ตก็เยอะเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้น้อยแต่คือตอนนั้นเงินผมน้อยไงนะครับผมไม่ได้มีเงินเยอะแยะอะไรมากมายนะครับในช่วงที่เริ่มเล่นใหม่ๆก็เป็นเงิน ไม่มากนักนะครับ ก็ซื้อได้วัน2วันราคาหุ้นก็ขึ้นไปประมาณ3บาทโหผมก็ดีใจมากโหแค่ไม่กี่วันได้กำไรทั้ง 20% เก่งจังเลยนะครับอาจารย์ก็ยังเชียร์ทุกวันว่าเฮ้ยเป้าเปลี่ยนแล้วนะไม่ใช่3บาทแล้วเป็น3.75ยังไปได้อีก 20% ผมก็เอาวะตั้งใจว่าขออีกสักหน่อยแล้วกันเนอะเพิ่งเข้ามายังไม่เด้งนึงเลยนะครับคนอื่นเขาเด้งกันเป็น10เด้ง100เด้งแล้วนะครับผมก็แบบอ่ะก็รอต่อไปนะครับ ขึ้นได้ไม่กี่วันนะครับประมาณสัก2วันเต็มที่ราคาก็ลงครับลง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 กลับมาถึงทุนผมก็เริ่มแบบใจเสียแล้วเฮ้ยกราฟไม่สวยเลยวะนะครับขาลงมากเลยคือแบบก็ไม่ได้ขาลงขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าเทรนด์มันดูเริ่มเปลี่ยนแล้วอะราคามันลงมา2วันแล้วครับผมก็ทำใจแบบเอ๊ะยังไงดีวะอะไรเงี้ยอาจารย์บอกเฮ้ย แบบแค่แบบคนขาย take profit ทำกำไรเดี๋ยวก็กลับมาซื้อใหม่เป้าหมายเหมือนเดิม 3.75 อะไรวะเนี่ยเขาก็พูดไปครับผมก็แบบ ยึดอาจารย์คนนี้เป็นสรณะมากเลยนะหมายถึงว่าแบบมันเป็นความมั่นใจเดียวในการลงทุนครั้งนี้เพราะมันไม่มีเหตุผลอื่นรองรับเลยอะนะครับคือ พื้นฐานก็ดูไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ไม่มีอะไรให้ดูกราฟก็ดูไม่ได้อยู่แล้วหุ้นเล็กนี้ไปดูกราฟก็เชื่อถือไม่ได้นะครับก็ติดอยู่กับอาจารย์คนนี้ก็ตามอ่านโพสทุกวันอาจารย์เขาจะโพสนู่นโพสนี่ให้แบบเรามั่นใจเราเชื่อใจผมก็ถือไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งแบบ ไม่ไหวแล้วนะมันลงมาประมาณ2บาทต้นๆนะ2 บาท 2.1 2.2 เนี่ยผมก็คิดว่าแบบเชี่ยมันคือความผิดพลาดวะคือเราแม่งไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับหุ้นตัวเนี้ยคือเราแม่งห่วยมากอะคือซื้อเพราะว่าคนอื่นพูดล้วนๆอะซื้อเพราะว่าเห็นหุ้นมันขึ้นซื้อเพราะว่ามีคนมาบอกว่ามันจะขึ้นเราจะรวยแต่ถามว่าพื้นฐานมันดีเหรอมันก็ไม่ดีอะนะฮะงบมันก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับกำไรก็มาไตรมาสเดียวอ่ะเราก็รู้ว่าหุ้นอสังหาริมทรัพย์เนาะมันก็เขาขึ้นตั้งแต่ backlog แล้วอะคือเขาไม่มันไม่น้อยที่จะมาขึ้นตอนกำไรออกอะนะครับ ก็รู้ทั้งรู้นะครับแต่ก็ทำใจไม่ได้ตอนนั้นคือเรายังไม่เก่งอ่ะยังไม่ชินกับตลาดนี้มากเพียงพอนะครับก็รู้ว่าตัวเองห่วยอ่ะ <laughs> มันแย่มากนะครับก็ตัดสินใจขายขาดทุนไปประมาณสัก 20% นะครับก็เป็นเงินเยอะเหมือนกันนะตอนนั้นก็สักประมาณ 10,000-20,000 นะซื้อไปมาสัก100,000อ่ะพูดแล้วก็เยอะเหมือนกันว่ะ <laughs> ตอนนั้นก็10เด้งเรารวยเลยให้ได้ล้านนึงนะครับก็ขายไปนะครับก็ตัดสินใจว่าโอเค ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าซื้อประสบการณ์ไปก็เป็นการขาดทุนถ้าเทียบกับตอนนั้นเป็นการขาดทุนก้อนใหญ่ที่สุดเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ได้เล่นหุ้นแบบผันผวนเลยอะเล่นแต่แบบ Advance อย่างเงี้ย BDMS อย่างเงี้ยครับ CPO อย่างเงี้ยเป็นหุ้นที่แบบโอ้โหการจะขึ้นหรือลง 20% นี่แทบจะ impossible นะครับในช่วงเวลาสั้นๆเนอะแต่เนี่ยคือ2วันนะผมโดนไปแบบเยอะมากนะครับก็ ช็อกมาก <laughs> ทำใจไม่ได้นะครับก็ต้องจูนตัวเองอยู่พักใหญ่นะครับเพราะว่ามันเป็นความโง่อะ <laughs> นะคือเรายอมรับว่าเราโง่มากเลยอะคือเราแบบไม่มีสาระไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็แย่จริงๆนะครับ จนกระทั่ง อาจารย์คนนี้ก็เชียร์ตลอดนะครับบอกโอ้ย2บาทไม่เป็นไรปรับฐานเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับก็เชียร์เชียร์เชียร์ ราคาก็ลงอีกนะราคาก็ลงมาบาทกว่าๆนะครับลงมาตลอดทางเลยครับคนก็เริ่มไปถามอาจารย์ว่าทำไมหุ้นไม่ขึ้นเลยนู่นนั่นก็บอกเอ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ตามดูไปเรื่อยๆนะครับก็เอ้ยมันอาจจะขึ้นจริงๆก็ได้เราอาจจะผิดเองที่เราไปขัดรอใช่ไหมแล้วก็ เราก็ตามดูอาจารย์คนนี้ไปนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งอะเนาะ หุ้นมันก็ลงไปเยอะมากน่าจะแบบต่ำบาทแล้วอะกลับแทบจะกลับไปที่เดิมแล้วนะครับ อาจารย์คนนี้ก็เลิกพูดถึงหุ้นนี้ไปเลยครับแล้วก็ไปเชียร์หุ้นตัวใหม่แทนแล้วหุ้นตัวนั้นก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับ GRAND ส่วน ส่วนตัวเขาเรียกว่าอะไรอะส่วน GRAND ก็ไม่มีใครพูดถึงอีกเลยในกลุ่มนั้นนะครับก็หายไปราวกับเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น <laughs> ถูกลบล้างจากหน้าหนังสือไปแล้วก็แบบ ว่ะ เพิ่งเข้าใจว่ะ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เราโง่เนอะ เราโง่เนอะที่เอาเงิน 20,000 บาทไปให้ใครก็ไม่รู้นะครับไปเสียให้กับตลาดด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ พังพินาศยับเยินจากความพ่ายแพ้ต่อกิเลสความอยากได้อยากมีของตนเองนะครับ หลังจากวันนั้นก็ปวารณาตัวเอง <laughs> ว่าจะไม่เชื่อใครง่ายๆอีกแล้วจะซื้อหุ้นนี่จะคิดแล้วคิดอีกนะครับไม่ว่าใครจะมาบอกว่าหุ้นไหนดีแค่ไหนถ้าไม่ได้คิดด้วยตัวเองถ้าไม่มีเหตุผลที่ตอบตัวเองได้ก็จะไม่ทำอีกพอรู้ว่ามันเป็นการกระทำที่โง่มากสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นอาจจะฉลาดมากก็ได้ผมไม่ตัดสินใครแต่สำหรับผมมันเป็นช่วงเวลาที่ โคตรคุ้มนะครับหมายถึงว่าวันนั้นมันแพงมากนะ 20,000 แล้วก็เสียศูนย์ไปเป็นเดือนเลยครับแต่วันนี้มันโคตรคุ้มอ่ะมันเป็นเกราะป้องกันเหมือนเกราะวิเศษที่ปกป้องผมไว้เสมอเวลามีใครมาบอกหุ้นแนะนำหุ้น ผมจะคิดถึงชื่อ GRAND และหน้าอาจารย์คนนั้นมาตลอด ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นอาจารย์ที่สร้างความประสบความสำเร็จใดๆให้ผมในทางตรง แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับบทเรียนที่ผมได้รับจากอาจารย์คนนั้นเนี่ยสอนผมมาตลอดชีวิตว่า อย่าเชื่อใครง่ายๆครับตลาดหุ้นไม่ได้มีพื้นที่ไว้สำหรับคนที่เชื่อคนง่ายครับอาจารย์ที่ดีคนหนึ่ง ของผมนะครับ เคยสอนไว้ว่าในตลาดหุ้นนะใครเชื่อง่ายตายก่อนนะครับซึ่งผมพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับผมเคยเป็นคนเชื่อง่ายและผมก็ตายไปแล้วนะครับผมฟื้นกลับมาใหม่เพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่า บทเรียนครั้งนั้นเป็นบทเรียนที่ ถ้าเทียบแล้วราคาถูกมากสำหรับผมในเวลานี้นะครับถ้าเทียบทุกวันนี้ผมมีพอร์ตหุ้นใหญ่มากแล้วนะครับ ถ้าไม่มีวันนั้นน่ะการขาดทุนของผมที่เกิดจากเหตุการณ์แบบนี้อาจจะมีมูลค่าหลายล้านบาท แต่โชคดีที่ผมเจอวันนั้นตั้งแต่1เดือนแรกแล้วผมก็เสียให้มันไป 20,000 บาทแล้วผมก็ไม่เคยทำอีกเลยนะครับ ไม่ว่าใครจะเชียร์หุ้นแค่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นเสี่ยเป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์หรือเป็นใครก็ตามที่เก่งหรือมีชื่อเสียงแค่ไหนผมไม่เคยซื้อหลับหูหลับตาซื้อหุ้นตามใครอีกเลยสักครั้งในชีวิตนี้หลังจากซื้อหุ้นตัวนั้นนะครับก็ต้องคิดเองเสมอเนอะไม่มีการแบบบอกปุ๊บซื้อปั๊บ impossible มากสำหรับชีวิตนี้มันเป็นแผลที่ลึกแล้วก็เจ็บมากแต่โคตรคุ้มค่าเลยครับดังนั้นเนี่ยผมไม่โทษใครเนอะว่าเฮ้ยคุณซื้อหุ้นแบบนี้ได้ยังไงคุณเล่นหุ้นแบบนี้ได้ยังไงมันไม่ดีนะคือ ถ้าถามผมผมก็จะพูดเสมอว่าผมไม่แนะนำให้ทำแต่ถ้า คุณมาถามว่าคุณทำได้ไหมผมก็จะบอกว่าเรื่องของคุณไงมันคือเงินคุณชีวิตคุณกำไรขาดทุนของคุณถ้าคุณจะเลือกทำแบบนี้ก็ทำได้คุณอาจจะมีกำไรก็ได้คุณอาจจะเป็นเพื่อนผมที่เขาซื้อตั้งแต่ต่ำบาทแล้วก็กำไรไปกี่เด้งต่อกี่เด้งไม่รู้แต่ แต่ถ้าผมแนะนำผมจะไม่ทำแต่ผมเข้าใจว่าทำไมถึงทำเพราะผมก็เคยทำไงผมไม่โทษหรอกครับว่าใครเล่นหุ้นแบบนี้เพราะว่าผมก็เคยเป็นอ่ะผมก็เคยทำผมรู้ว่ากิเลสมันเย้ายวนแค่ไหนอ่ะความอยากได้อยากมีอยากรวยมันหอมหวานแค่ไหนอ่ะใครๆก็อยากได้เงินอ่ะเนาะเขาตลาดหุ้นไม่อยากได้เงินแล้วเขามาทำไมถูกไหมนะครับดังนั้นเนี่ยเข้าใจครับก็ไม่ค่อยตัดสินใครเท่าไหร่ไม่ค่อยเบลมใครเท่าไหร่ว่าเฮ้ยคุณซื้อหุ้นอย่างนี้ได้ไงผมก็จะแค่บอกว่าเป็นผมผมไม่แนะนำอ่ะแต่ถ้าคุณเล่นแล้วมันโอเคก็โอเคอ่ะมันก็คือสิทธิ์ของคุณจะเล่นแต่คุณอย่าไปหลอกใครเขาแล้วกันนะก็เล่นตามเกมที่คุณคิดว่าคุณถนัดแค่นั้นพอนะครับดังนั้นเนี่ยก็ เป็นการขาดทุนที่เจ็บใจที่สุดในชีวิตย้ำว่าเจ็บใจที่สุดรู้สึกว่าโง่มากที่ยอมให้ใครก็ไม่รู้มาจูงจมูกเหมือนแบบเราเป็นวัวเป็นควายตัวนึงแล้วก็ทำตามที่เขาสั่งนะครับแต่ก็ดีครับเพราะว่าถ้าไม่มีประสบการณ์วัวประสบการณ์ควายวันนั้นผมก็จะไม่มีผมในวันนี้เนาะมันเป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากแล้วก็ทุกครั้งที่มีใครมาเชียร์หุ้นหลับหูหลับตาเชียร์เนี่ยหน้าตาคนนั้นลอยมาเสมอเลยครับโอ้โหแบบชัดเด่นในคลองตามากคือเห็นแล้วแบบ ฉันจะไม่กลับไปวันนั้นอีกแล้ว <laughs> ฉันจะไม่โง่แล้วฉันจะไม่เป็นทาสคุณหรอกค่ะฉันจะไม่ยอมโดนคุณหลอกอีกแล้วค่ะ <laughs> นะครับอันนี้แซวเล่นนะครับก็ เป็นแบบนั้นนะครับเป็นแบบนั้น ดีครับวันนี้อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่า เอ้ยชีวิตจริงผมมันไม่ได้ดีหรอกครับผมก็เคยผิดพลาดแบบที่ทุกคนผิดพลาดมานั่นแหละนะครับ แต่จุดแข็งของผมคือผมชอบกลับมาทบทวนความผิดพลาดของตัวเองว่าเฮ้ยเราผิดเพราะอะไรวะแล้วจะทำยังไงถึงจะไม่ผิดอีกซึ่งผมกล้าพูดมากเลยว่าผมมีโอกาสผิดเรื่องเดิมซ้ำซากน้อยมากเลยนะอย่างเลือกซื้อหุ้นตามคนอื่นแบบนี้ผมเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลยอะเข้าใจป่ะครับคือผมไม่เคยทำแบบนั้นอีกเลยไม่เคยไปนั่งตามอาจารย์คนไหนแล้วก็เคาะหุ้นซื้อตามเขามันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็คุ้มค่ามากสำหรับผมคือดีนะที่วันนั้นมันขาดทุนอะใช่ไหมถ้ามันกำไรผมอาจจะเล่นอีกก็ได้รอบหน้าอาจจะเล่นหมดตัวเลยล้านนึงเอาให้รวยกันไปเลยอยากมี100 ล้านอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับแต่โชคดีที่มันเจ๊งแต่วันแรกไงวันนั้นมันเจ็บปวดมากผมเสียศูนย์เป็นเดือนเลยนะไม่กล้าซื้อหุ้นเลยอะกลัวนะครับกลัวมากว่าแบบจะขาดทุนอีก 20,000 นี่ทำงานเท่าไหร่อะกี่วันกี่เดือนถึงจะได้หายไปเฉยๆอะกินบุฟเฟ่ได้กี่มื้อ40 มื้อมั้งนะครับ ดีแล้วครับที่มันขาดทุนเพราะถ้ามันกำไรมันก็จะไม่เป็นแบบนี้ผมอาจจะกลายเป็นนักลงทุนอีกแบบนึงลงทุนอีกแบบนึงก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าประสบการณ์ในอดีตจะเลวร้ายกับผมมากแค่ไหนผมก็ยังรักมันเสมอนะครับเพราะว่าไอ้ประสบการณ์ที่ย่ำแย่พวกนี้แหละที่จะสอนให้เราเป็นนักลงทุนที่ดีได้เชื่อไหมครับว่าประสบการณ์ประสบความสำเร็จดีๆใหญ่ๆส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยให้มันไม่ได้สอนมันไม่ค่อยสอนให้เรา learning เลยหรอกครับมันไม่ค่อยให้บทเรียนอะไรเรานอกจากให้เงินอ่ะประสบการณ์การลงทุนที่ประสบความสำเร็จมักจะให้เงินเป็นหลักนะครับก็หมายถึงว่า มันบางทีเราก็ไม่ได้เรียนรู้เลยจากมันอย่างจริงจังอะเนอะพอได้เงินเราก็จบสังเกตไหมพอเราประสบความสำเร็จเราจะไม่ค่อยแบบ ให้ความสำคัญในเรื่องของการเป็นบทเรียนมากนะแต่ให้ความสำคัญ ในเรื่องของเงินว่าฉันได้เงินเท่าไหร่ใช่ไหม แต่พอเป็น เรื่องที่แย่ เราไม่ได้เงินไงเราเสียเงินเราอาจจะต้องถามว่าเฮ้ยเสียเงินไปแล้วเราได้อะไรกลับมาบ้างนะครับซึ่งโอเคแหละมันได้ประสบการณ์จริงๆนะครับแล้วก็ผมก็จะมีบทเรียนแบบนี้มาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์หลายคนไม่อยากไปตะลุมบอนซื้อหุ้นอะไรแบบนี้กันเองก็ฟังผมแล้วกันครับเผื่อจะได้ไอเดียอะไรบ้างหรือวันหนึ่งคุณจะทำแบบนี้คุณจะได้ฉุกคิดสักหน่อยว่าเฮ้ยแม่งก็มีคนเคยทำมาแล้วว่ะ ผลมันเป็นแบบนั้นอ่ะมันเสี่ยงนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าห้ามทำนะผมบอกว่ามันเสี่ยงนะเสี่ยงแล้วอยากทำหรือเปล่าล่ะถ้าเสี่ยงแล้วอยากทำก็ทำได้นะครับเสี่ยงแล้วไม่อยากทำก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณซึ่งผมเปิดกว้างครับคุณจะเล่นหุ้นแบบไหนก็ได้ตราบใดที่คุณยังไม่โกหกไม่หลอกคนอื่นผมโอเคหมดนะครับ อ่ะตอบคำถามหน่อยครับ โอเค นะครับอยากทราบว่างบสัดส่วนรายได้ที่กำลังใช้วิเคราะห์เอามาจากไหนครับเอามาจาก 56-1 ครับหรือไม่ก็ Opportunity Day ครับ ติดตามลงทุนศาสตร์มา3เดือนได้แล้วครับ ลงยุทธจักรเซตมา3เดือนรู้สึกว่าโหดมากตอนนี้เลยกะว่าจะพักถอยทัพไป DCA กองทุนรวมพังๆกับค่อยๆอ่านเพิ่มไปดีกว่ายังไงตอนนี้ตลาดก็เด้งมาเยอะ ไม่ได้ถูกมากแล้ว โอเคอันนี้เป็นไม่ใช่คำถามนะเป็นความคิดเห็นอ่านให้แล้วกันครับอ่ะขอเป็นอีกหนึ่งคำถามแล้วกันนะครับเวลาน่าจะพอดีเลยชอบครับทำให้ได้เรียนรู้ mindset ในการลงทุนได้ดีครับอยากทราบเกี่ยวกับการบริหารพอร์ตให้ครอบครัวด้วยครับว่าจัดการเรื่องแบ่งกำไรขาดทุนยังไงลงทุนหุ้นเดียวกันกับตัวเองหรือเปล่าถ้าแชร์ได้จะดีมากเลยครับขอบคุณครับก็ อันนี้ตอบยากมากเลยเนอะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน แล้วแต่เราอะนะครับก็แล้วแต่เรานะครับคือผมมาลงทุนให้คนในครอบครัวอย่างเดียวแล้วก็ไม่คือมีคนพยายามให้ผมขอผมลงทุนให้เยอะมากซึ่งผมก็ไม่เคยลงทุนให้ใครนอกครอบครัวนะครับและนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่า ดีแล้วครับผมไม่อยากมีปัญหากับมนุษย์แล้วจริงๆมันผิดกฎหมายนะครับการไปลงทุนให้คนอื่นนะครับหมายถึงว่าการไปถ้าเราไม่ใช่อะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่นักวิเคราะห์ไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็ทำไม่ได้แล้วนะครับก็ จริงๆแล้วทำให้ครอบครัวนี้มันก็ เป็นครอบครัวเดียวกันนะเนอะนะครับจริงๆผมก็ทำเป็นสัญญากู้ยืมเงินที่บ้านมานะครับว่านู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็แบ่ง profit ก็ลักษณะเป็น profit sharing นะครับได้กำไรเท่าไหร่ก็ผมก็ขอไว้ส่วนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตกลงกันไว้ว่ายังไงนะครับเช่นจะมีประกันเงินต้นไหมหรือว่าจะมีดอกเบี้ยฟิกต่อปีไหมเช่นว่าฉันกู้ยืมเงินฉันต้องผมเคยทำหลายแบบครับตั้งแต่กู้อย่างเดียวเลยให้ปีละ 3% แล้วก็ที่เหลือเอาหมดหรือว่าจะเป็น profit sharing กันก็ได้นะครับรับรู้กำไรขาดทุนด้วยกันไหมก็อีกเรื่องนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่เลยครับอันนี้แล้วแต่จะดีไซน์แล้วแต่จะ manage แต่ต้องดู risk acceptance ของเขาด้วยนะครับอย่าสุ่ม4สุ่ม5อย่าไป โน้มน้าวให้เขาลงทุนในหุ้นโดยที่เขาไม่พร้อมนะครับชีวิตผมเจ็บหนักมาเยอะกับเรื่องของการโน้มน้าวให้คนในครอบครัวลงทุนแล้วก็เขารับความเสี่ยงเท่าเราไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆเรื่องนี้ผมไม่อยากเมนชั่นให้ใครทำเลยนะคือผมมาเดบิวต์ชีวิตตัวเองมาจากการกู้เงินแม่มาลงทุนนะครับแล้วก็พอดีผลตอบแทนมันดีมากนะครับแม่เนี่ยก็เลยบอกว่าเขาไม่คิดว่าการกู้แล้วให้ดอก 3% เนี่ยมันคุ้มค่าสำหรับเขาเขาจะไม่ให้แล้วถ้าจะทำก็ต้องเป็น profit sharing กันมันก็เลยมีรูปแบบต่างๆขึ้นมาแต่ระหว่างนั้นมันมีสตอรี่มากมายที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าแต่ละคนรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันทุกคนมีต่อมรับรู้ต่อสภาพตลาดหุ้นได้ไม่เท่ากันดังนั้นคนในครอบครัวของผมบางคนก็จะเชื่อใจผมมากนะครับลงทุนอะไรก็ได้หมดเลยจากกำไรขาดทุนก็ไว้ใจส่วนบางคนก็อาจจะไม่นะครับก็อาจจะไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่หลักการโดยพื้นฐานผมคิดว่าถ้ารับความเสี่ยงได้เหมือนกัน ก็ควรจะถือหุ้นเดียวกันเพื่อความไม่มี conflict of interest แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันอันนี้ก็ควรจะแยกพอร์ตนะครับย้ำอีกครั้งว่า ไม่ใช่สิ่งที่ถูกนะครับหมายถึงว่าการ เอาเงินคนอื่นมาลงรับจ้างลงทุนเนี่ยไม่ถูกกฎหมายแน่ๆนะครับในประเทศนี้นะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ทำกับใครคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่ผมทำให้คนในครอบครัวเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเส้นจางๆเนอะเพราะว่าจริงๆผมก็มีสัญญากู้ยืมเงินอะไรให้แบบถูกกฎหมายอะนะครับผมก็จะบอกทุกคนว่ามันคือการกู้ยืมเงินนั่นแหละอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็เป็นคนในครอบครัวนะมันก็คงไม่ฟ้องกันเองหรอกนะครับแต่ก็ ใครที่ฟังอันนี้แล้วคิดจะไปทำให้คนอื่นก็บอกไว้นะครับว่ามีความเสี่ยงสูงมากเพราะว่าคุณทำผิดกฎหมายอะถ้าวันหนึ่งคุณขาดทุนขึ้นมาแล้วเขารับขาดทุนไม่ได้เขาฟ้องคุณนะหาว่าคุณโกงเขาอะคุณสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันผิดกฎหมายอะมันก็เป็นโมฆะเนอะนะครับสัญญาต่างๆถ้าจะทำสัญญากู้ยืมเงินซึ่งคุณต้องกู้นะคุณต้องคืนอะแปลว่ามันประกันเงินต้นอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าไม่ได้แบบไม่ได้จริงๆอะนะครับก็อย่าเลยนะครับรวมไปถึงมือใหม่ทั้งหลายที่พยายามจะเอาเงินแม่มาใช้หรือพยายามเอาเงินพ่อมาใช้ลงทุนเงี้ยก็ ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันนะครับคือยังไงดีอะคือผมอะ สร้างทุกวันเนี่ยที่มีพอร์ตขนาดนี้ได้ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ได้ค่าบริหารจากแม่ด้วยได้เงินจากแม่ด้วยนี่ก็พูดกันแบบตรงๆนะครับซึ่งมันเปลี่ยนชีวิตผมมากแต่ถ้าผมมีความรู้เท่านี้แล้วย้อนกลับเวลากลับไปได้ผมไม่มั่นใจว่าผมจะเอาเงินแม่เงินพ่อมาลงทุนหรือเปล่าอันนี้ต้องพูดกันตามสัตย์จริงนะครับตอนที่ผมทำตอนนั้นมันเป็นความคึกคะนองมากแล้วก็เป็น over confidence bias นะครับเรารู้น้อยเรามั่นใจว่าเราชนะตลาดหุ้นได้เราเลยทำซึ่งผ่านมาแล้ว5ปีผมรู้ว่าโอ้โหผมเนี่ยตัวเล็กจ้อยเหลือเกินนะครับผมศิโรราบให้กับตลาดหุ้นไปนานแล้วดังนั้น ตัดสินใจให้ดีครับไม่มีข้อที่ถูกไม่มีข้อที่ผิดแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณทำเขาขาดทุนนั่นส่งผลต่อสภาพความสัมพันธ์ในครอบครัวโดยตรงซึ่งผมคิดว่าเงินเท่าไหร่ก็ชดเชยไม่ได้ครับถ้าจะต้องสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีไป โอเค วงเล็บถ้าคุณไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีมากก็อาจจะแตกหักเพิ่มอีกนิดหน่อยก็อาจจะคุ้มก็ได้นะใช่ไหมนะครับอันนี้แล้วแต่สภาพครอบครัวแล้วแต่วิจารณญาณนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดูแลตัวเองให้ดีครับแล้วก็ดูแลเงินในครอบครัวด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าตัดสินใจเองละกันนะครับผมก็ ถ้าถามผมผมไม่แนะนำ นะครับผมไม่แนะนำแต่ผมทำ มันก็ตลกดีอ่ะเหมือนบอกว่ากินหมูกรอบไม่ดีแต่ผมก็กินอ่ะก็ตัดสินใจกันเองแล้วกันครับนะดังนั้นผมก็จบซีซั่นจบ EP นี้ไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST